เจ้าแม่กวนอิมเป็นที่เคารพของคนจีนจำนวนมากแต่พอคนจีนจะไปสร้างเจ้าแม่กวนอิมที่หาดสะกอมอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาเนี่ย มันไม่ให้สร้าง แล้วบอกว่าสังคมมุสลิมเนี่ยเป็นเหมือนแกงส้ม เราชอบแกงส้มคุณจะเอาแกงเหลืองมาให้เราเราไม่กินไม่ได้ต่อต้านเป็นไงครับคนจีนกระเทือนใจ คนไทยรับไม่ได้ว่านี่คือความเห็นแก่ตัวก็อีรอบเดิมอีกแล้วครับท่านผู้ชม มันไม่เอาอะไรของใครเลยแต่มันจะเอาของคนอื่นทั้งหมดคนอื่นเข้าไปในพื้นที่มันไม่ยอมเลยอนุบาลปัตตานีในอำเภอรือเสาะเจ้าแม่กวนอิมที่หาดสะกอมเห็นไหมครับ เห็นท่าแท้มันไหมครับแล้วเห็นเฉพาะพวกเราเหล่านักรบไหมครับไม่ใช่ คนไทยที่เขาโลกสวยเขาก็เห็นเหมือนเราพ่อค้าประชาชนนักธุรกิจเขาก็เห็น ข้าราชการเขาก็เห็น ทหารตำรวจเขาก็เห็นผู้พิพากษาก็เห็นอัยการก็เห็น มีใครไม่เห็นล่ะครับกับพฤติกรรมความเห็นแก่ตัว ธาตุแท้ ไม่เอาใครเลยพอหรือยังครับยังครับท่านผู้ชมล่าสุดครับท่านผู้ชมมาฟังคลิปนี้ครับ
ผมสุขโนมัทาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดยะลาเขตสองพรรคประชาชาติ วันนี้ผมได้รับมอบหมายจากพรรคประชาชาติและก็สมาชิกของพรรคประชาชาติให้เป็นตัวแทนมาอภิปรายร่างพระบัญญัติคู่ชีวิตท่านประธานครับในหลักการของอิสลามแล้วพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนั้นถือเป็นเรื่องที่พวกเราจะต้องยึดมั่นไว้สูงสุด
เอาละท่านผู้ชมครับ คร่าวๆนะครับ ที่กำลังอภิปรายอยู่ก็คือนายซูกาโน มัทธาซึ่งคิดว่าคงเป็นน้องชายของนายวันมูฮัมหมัดนอมัทธา อภิปรายในฐานะสสพรรคประชาชาติสสผู้ทรงเกียรติพรรคประชาชาติผู้ซึ่งไม่เคย ที่จะช่วยกันทำให้สถานการณ์ชายแดนใต้สงบ ไม่เคยมาเรียกร้องในสภาให้ ทำให้สถานการณ์ชายแดนใต้ดีขึ้นทั้งนาราปัตตานีทั้งนารายะลาปัตตานีเนี่ย ไม่เคยเอาข้อมูลนี้มาให้ข้าราชการให้แม่ทัพให้ผู้ว่าให้กับผู้กำกับที่จะปราบโจรให้มันเบ็ดเสร็จไม่มีครับ วันนี้เขามีการเสนอกฎหมายโดยพรรคก้าวไกลเกี่ยวกับเพศสภาพหมายความว่ามีการขอเสนอกฎหมายให้ ผู้ชายกับผู้ชายที่รักกันแต่งงานกันได้ผู้หญิงกับผู้หญิงแต่งงานกันได้อะไรอย่างนี้ประมาณนี้ ซึ่ง เราในฐานะคนไทยคนพุทธก็เคยได้ยินใช่ไหมครับว่า กระเทยที่อยู่มาเลเซียเนี่ยต้องหนีตายจากมาเลเซียมาอยู่ประเทศไทยเพราะ ถ้าอยู่ที่นั่นตายคือเขามีกฎหมายชาริอะห์ของเขาที่ถ้าไปเจอตุ๊ดเจอแต๋วเจอเกย์เจอเลสเบี้ยนเนี่ยก็ถูกจับแล้วก็ปาหินจนตาย ซึ่ง ในประเทศไทยหรือพระพุทธศาสนาเนี่ยอย่าว่าแต่คนเลยครับปาณาติปาตาเนี่ยแม้กระทั่งมดยุงเนี่ยเขาไม่ให้ฆ่า เพราะฉะนั้นพวกนี้เกิดมาเป็นคนเขาอาจจะผิดเพศแต่ว่าเขาเป็นคนดีก็ไม่มีสิทธิ์จะไปฆ่าเขา ทุกวันนี้มันโลกยุคนี้แล้วเขาก็เรียกร้องสิทธิ เขาก็เสียภาษีเหมือนเราเขาก็เลยเรียกร้องทำนองว่า ทำไมจะต้องมีเฉพาะผู้ชายแต่งกับผู้หญิง เขาก็ขอว่าถ้าหญิงรักหญิงจิตใจเขารักกันเขาก็ขอแต่งงานให้ถูกกฎหมายผู้ชายรักผู้ชาย แล้วเขาก็อยากจะแต่งงานกันเขาก็ผลักดันจน ไปเสนอกฎหมายเพื่อที่จะขอเสียงในสภาอย่าลืมนะครับพรรคประชาชาติเนี่ย เป็นพรรคฝ่ายค้านร่วมกับพรรคก้าวไกล แล้วธนาธรเนี่ยก็เคยถูกแจ้งความพร้อมกับนายวันนอร์ ที่จังหวัดปัตตานีที่ไปพูดเกี่ยวกับเรื่องการ โดนข้อหาปลุกปั่นที่โดนแม่ทัพภาคสี่คนก่อนนะครับแจ้งความแต่พอมาวันนี้พรรคก้าวไกลเสนอกฎหมาย คืออย่าลืมนะครับพรรควันนอร์เนี่ยลากพรรคฝ่ายค้านไปโดนแจ้งความที่ปัตตานี แล้วก็จำได้ไหมครับธนาธรเคยไปนุ่งผ้าถุง แล้วก็ช่อเนี่ยไปแต่งคลุมิยับจนชาวพุทธส่วนหนึ่งเขาก็ไม่พอใจมาวันนี้ครับ หักหลังกันครับพรรคก้าวไกลเสนอกฎหมายในฐานะพรรคฝ่ายค้านพรรคประชาชาติในฐานะพรรคฝ่ายค้านแทนที่จะ สนับสนุนหรือปรึกษากัน หัก หักหักเลยครับ โดยอ้างหลักศาสนา นี่แหละครับผมถึงบอกว่าสสมุสลิมเนี่ยไม่ว่าจะอยู่พรรคฝ่ายรัฐบาลพรรคฝ่ายค้านพอถึงเวลาขึ้นมาเนี่ย ความเป็นฝ่ายค้านไม่มีไม่มีความหมายความเป็นรัฐบาลไม่มีความหมาย พวกเขาขึ้นตรงต่ออัลเลอฮ์ครับ เห็นกันหรือยังครับเพราะฉะนั้นวันนี้พรรคก้าวไกลก็คงจะซาบซึ้งถึงมิตร แท้น้ำมิตรของพรรคประชาชาติที่นอกจากจะไม่ยกมือให้แล้วในการเสนอร่างกฎหมายคู่ชีวิตเนี่ย ก็ยังอภิปรายอย่างที่นายซากุลซูกาโนอภิปรายเมื่อกี้อ้างศาสนา ว่าอิสลามรับไม่ได้ผู้หญิงแต่งหญิงชายแต่งชาย แล้ว นายซูกาโนรับได้เลยครับที่ผู้ชายมุสลิมไปสมสู่กับแพะนะ